สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบกับผม จอนคนเดินป่า วันนี้ผมก็อยู่ที่ ป่าที่อุดม สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอสัตว์อะไรบ้างนะครับ ก็ รอดูและติดตามชมครับ ตอนนี้เราเดินหา ทำเลทำที่พักนะครับ วันนี้ฝนตกคงจะขึ้นต้นไม้ยากครับ วันนี้ วันนี้เราก็ไม่ต้องขึ้นเนาะ ไม่ต้องหาที่ อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอต้นจบก ตรงที่จะทำที่พักแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่มากครับ ตอนนี้เราทำการสร้างเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เราตั้งแคมป์เสร็จแล้ว เหลือ คือ ทำความสะอาดด้านล่างนะครับ พวกใบไม้เผื่อมีแมลง หรือตะขาบที่ว่าซ่อนอยู่ใต้ใบไม้นะครับ เราก็ทำการเคลียร์ออกให้หมด อากาศเย็นมากครับ ขนาดน้ำมันยังเป็นไขนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง เอาพริกลงก่อนนะครับ ให้มันเกิดความหอม หอม หอมได้ที่แล้วหมูลงเลยครับ เออเออโอ้หามือเอ้ย ตกแล้วซ้ำ <coughs> อร่อยครับอร่อย บอกแล้วอยู่ในป่ากินอะไรก็อร่อยครับ อ่าโอเคครับกะเพราเราได้ที่แล้วครับ ดูครับน่ารับประทานไหมหรือเปล่าครับ จัดต่อด้วยการหุงข้าวแล้วครับ เดี๋ยว วันนี้ บรรยากาศฝน ปล่อยๆทั้งวันเลยครับ ฝนปล่อย ผมคิดว่าอีกไม่นานเห็ดก็จะออกนะครับ ตอนผมเดินทางมานะครับ มีไก่ป่านะครับ สองตัว ลูกอีกหนึ่งตัวเป็นสามครับ แต่ว่าไก่ป่ามีแต่ตัวเมียครับ สอง สองตัวเลย ถ่ายไว้ไม่ทันครับ ได้กินข้าวก็นั่งกินข้าวข้างกองไฟนี่ก็บรรยากาศอุ่นครับ บรรยากาศดีมากครับ มาอยู่แบบนี้นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สบาย ไม่วุ่นวายครับ สบายดี แบบผมชอบนะครับ แบบนี้ แต่ว่า แต่ก็นะครับ บรรยากาศเย็นเยือกนะครับ
ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ บรรยากาศหนาว หนาวมากครับ หนาวจนผมต้องไปหาฟืน มาใส่กองไฟนะครับ แล้วก็ขยับกองไฟมาใกล้ๆนะครับ เพื่อให้ความอบอุ่น ป่านี้นี่ก็มีเรื่องเล่าอยู่นะครับ เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของผมเอง ก็มีนายพรานสามคน เดินเข้าป่า ก็หวังจะไปล่าสัตว์ ก็ไปถึงนะครับ ก็นั่งกินข้าว ตกเย็น เขาก็จะออกล่าสัตว์นะครับ ตกดึกนะ ตกกลางคืน เขาก็จะออกล่าสัตว์ แยกไปคนละทาง พอไปถึงประมาณสัก ดึกๆหน่อยครับ อีกคน ปวดท้องหนักนะครับ ปวดท้องหนัก เขาไปนั่ง แล้วก็เปิดไฟฉาย ไม่ให้แสงสว่างมากเกินไปนะครับ เพื่อที่จะไม่รู้ ให้ใครรู้นะครับ ว่าตัวเองนั่นปลดทุกข์อยู่ แต่มีอีกนายพรานหนึ่งเดินดันเดินมาเจอ เขาก็นึกว่าตาสัตว์พวกตาเก้งอย่างนี้นะครับ เขาก็ชักลูกซองขึ้นมา ยิงไปเลยครับ ล้มทั้งยืนเลย เข้าเม็ดหนึ่ง ตรงกลางอกพอดีครับ ก็เลยได้กลับป่าออกเดินออกจากป่ามาแค่สองคน แล้วก็ให้ชาวบ้านขึ้นมาเอาศพลงไปนะครับ ขนาดผมเล่าผมยังขนลุกเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักตีห้าแล้วนะครับ ผมก็ ตื่นมาเพราะความหนาว เลยมาก่อไฟ นั่งได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงลูกจบกนะครับ มันหล่นใส่เต็นท์นะครับ เรามาดูกันครับ ลูกจบกมีรอยแทะนะครับ รอยกัดแทะ นี่ฮะรอยกัดแทะนะครับ ผม มันเป็นบ่างนะครับ ที่มากินลูกจบกเล็กๆนะครับ นี่ครับ ลูกจบกเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ เป็นบ่างนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ปล่อยมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยร่องรอยครับ ร่องรอยเขากัดแทะ แล้วมันก็หล่นลงมานะครับนะ บางนะครับ เป็นบางชนิดไหนผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยจะเป็นลูกจบกประมาณเท่านี้นะครับ ที่เขากินนะ รอยเยอะมากเลยครับเนี่ย ที่เขากัดแทะหล่นลงมานะครับ ผมพยายามส่องให้ดูแล้วครับ มันสูงมากครับ ต้นจบกต้นนี้ แล้วก็ใบมันหนาด้วยครับ เราก็เลยไม่สามารถ มองเห็นตัวมันได้นะครับ เอาไฟส่องก็จะเห็นแต่ดวงตานะครับ เดี๋ยว มาเจอกันอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่จุดชมวิวจุดหนึ่งครับในป่า ตอนนี้หมอกหนามากครับ ซึ่งด้านหลังผมนี่มองไปนี่มันจะมีเขาลูกอย่างใหญ่เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ หมอกหนามากครับ ไม่รู้ เอฟ ซี เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นบางทีนะครับ ถึงไม่ใช่ภาคเหนือก็มีหมอกให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปดูหน้าผากันนะครับ มีดอกไม้ด้วย <laughs> ดูเหมือนหมอกไหลขึ้นมาบนเขานะครับ โอ้ ลม มีลมด้วยครับ ผม สัมผัสได้ครับ ถึง ความหนาวเย็นนะครับ จะเป็นทะเลหมอกให้ดูก็ไม่เป็นนะครับ มันเป็นหมอก ทั้งหมดเลยนะครับ เลยมอง ยากครับ ก็เป็นหินยื่นออกมานะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีพระอาทิตย์ ขึ้นหรือว่าตกให้เห็นนะครับ ก็ชมหมอกแล้วกันนะครับ มีคนมาเที่ยวด้วยนะครับคนหนึ่ง แต่เขาไม่ชอบกล้องครับ เขาบอกอย่าถ่ายติดเขานะ เขาบอก ก็ประมาณนี้แหละครับ ตรงจุดชมวิวนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ